สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับปู่ 578 มาตามตัวเลขแนวทางของปู่งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2567 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวเลขของปู่ได้ปล่อยไปแล้วช่วงต้องงวดนะครับ คลิปนี้เราสิมาเบิงว่าปู่สิเน้นสิย้ำให้ตัวใดนะครับผมเพราะว่ามันก็ใกล้ๆโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ กราบนมัสการปู่578นะครับขอบคุณทั้งช่องแม่หมูพาโชคนะครับบ่าวเท่าชาแนลที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC พี่น้องนะครับบ่เป็นการเสียเวลามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
การครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม คืนวันพระฝันดีพ่อปู
ก็ฝันท่าท่านนั่นน่ะฝันเห็นแต่แม่ยิ่งสองคนมันนั่งเฮี้ยงกัน
ครับ ฝันเห็นผู้หญิงฝันตั้งแต่ต้องงวดมาปูเนี่ย
ฝันแต่ใกล้ๆตองงอนฝันเห็นแม่ยิ่งสองคนเท่านั้นล่ะบ่ฝันอีก
ครับ เมื่อคืนกับบ่ฝัน โอ้อากาศมันเย็นมาปูได้นอน
มันนอนดี
<laughs> นอนดีปูว่า อากาศเย็นนอนดีช่วงนี้ปูว่าท่านผู้ชม นะครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดสูตรนี่เบิ่งมัน เฮ็ดหาเข้าไป
ครับ356เลขยังปูเนี่ย อ๋อครับไอเลขรางวัลที่หนึ่งงวดที่ออก757ได้หนึ่งปู
คันบ่เฮ็ดหาคือหาเลขมันหาบ่ได้
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดว่าเลขสูตรนี่มันสิไปบ่
ครับ
มันได้1กับ5
ครับ
เลขเลยบ่ออก544
ครับเลขได้ออกหาซีซี
อ้าว 544
งวด 757แล้วมาออกหาซีซี
อ้าวมันได้นี่ มันนี่ก็6 2 6 2 5 5 4 4
ครับ
6 2 5 5 4 4 ใส่กันบ่ได้สูตร
บ่ได้อันนี้บ่ได้ปู
ใส่กันบ่ได้หรอก
สูตรนี้บ่แม่น
มันบ่คือสูตรนี่
ครับ แม่น ได้สี่
มันบ่คือสูตรนี่
ครับสูตรนี้แม่นกว่า
ใส่กันบ่ได้
ครับผม
เลขนะย่านจะเบิ่นเด้
จะมาเบิ้ลอีกบ่ปู
อย่านเลขเบิ่น
ครับ รัฐบาลไทยท่านผู้ชม ปูเน้นให้แล้ว1 กุมภาปู วันที่1ครับ
ที่16
1 กุมภาปู
1 กุมภาพันธ์ โอ้ย นี่เรามันไล่ผิดมัน วันที่10วันที่1เนาะ
ครับ
วันที่1วันที่1วันที่1โอ้เขียนใส่ไม่เอาเขียนใต้ผลใส่ทั้งใต้ผล
เขียนใส่นี่ไหมก็ได้ปู ครับผม ไม่ก็ได้ปูเอานะครับท่านผู้ชม วิ่งบน8เหมือนเดิม
8ตัวเดียว
ครับ 82 83 84 85 86
เลขคันมันสิเบิ่นนะ
ครับ 22 88
คำว่า2288ครับมันจะเบิ่นคันนี้เลขเบิ่นนะ
ครับปู ครับ
เลขบัตรเอง เลขมันเด่น
ถ้า 3ตัวเดี๋ยวปู
นี่ไหม 3ตัวเนี่ย
ครับเขียนเส้นใส่นี่ปู
หลักร้อยบน
จับใส่นะปู3ตัวเนี่ย
6 8 3
ครับ
6 8 2
ครับ
7 8 5
ครับใส่นี่ปูก็ได้เนี่ย
6 8 5
ครับ
ยาทิมตัวนี้นะ
ครับ
สายาปู สายาแล้วว่านี่
สายา785
578 785แล้ว
หลักร้อย6กับ7เท่านั้นบ่ปู
ฮะ
หลักร้อย6กับ7บ่
6กับ7หลักร้อยมันไม่เท่านี้เด้
ครับผม ล่าง6ติดปูล่าง
ล่าง6 จะมีอยู่6
ครับ
4 6 3 6 8
เอาปูตัด33ออกเอาเป็น8เอาเป็น68มาปู เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ล่างวิ่ง6ด้วยพี่น้องบ่แม่นหา
มันไม่เท่านี้เด้
<laughs> นี่ครับที่ปูให้รอบนั้น
ยังคือล่างให้ตรง
6เหมือนเดิมแต่ว่าปูตัดตัว
33บ่เอา
33บ่เอาเป็น68นะครับชุดล่างนะครับท่านผู้ชมวิ่ง6แต่ว่านี่ปูให้ ชุด3ตัวมานะพี่น้องเนาะชุดบน8เหมือนเดิม นะครับ 683 685 682 785ได้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อบนวิ่ง8เหมือนเดิมนะครับผมปู เน้นนี่บ่ปู
ฮะ
เน้น83 86นี่บ่
เด่นมันไม่เท่านั้นเนี่ย
82ประเด็นบ่
82นี่มันเข้าเลขพาเลย มันญาติมันมา
ยานมาตามสูตรนะปูนะมันตรงกัน
สูตรเฮ็ดตาม
มันตรงกัน
5 7 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8ตรงกันมันออกมาบันเห็นบ่
ครับมันบอก
บอก
ครับ เอา9
ไปออก79
ครับ
กับ61
ครับผม
บาทนี่ครับ
7
79เนาะ
9ครับ
9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นี่คือส่วนแต่ว่า มันกลับไปได้เพราะว่าเลขกัน ขัน7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8เรียกว่าของหนึ่ง
ครับ
9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ตรงกันเลยเห็นบ่ล่ะ
ครับปู
ลางเทียมมันกับพาคือกัน
ครับ
ขันไปลักษณะนี้มันก็มาเด็ดมามีสิทธิ์มาได้คือกัน
เอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้อง
มีสิทธิ์มาได้คือกันนี่ละนี่ละมันไม่เท่านี้
เด่นที่8นะครับหาได้เด้อพี่น้องขาเบิ้ลปูว่า88กับ22นะครับ จุด3 ตัว
มันมีสิทธิ์มาได้
ครับ ครับชุดล่างเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อแต่ว่าปูตัด33บอกใส่ 68
7 8 9 0 1 2 3 4 5 6นี่
ครับ
เลขออก79กับ61 เห็นไหม
ครับ ตรงกันไม่ออก
ตรงกันไม่ออกอ่ะ9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นั่น89ก็ไปแล้วงวดนี้
ครับ89วอก เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับปูสรุปให้แล้วบนล่างนะพี่น้องหลักกับชุด3ตัวปูหลักร้อยนี่6กับ 7ท่านผู้ชมนะครับ82
6กับ7
85 82 83 84 85 86ท่านผู้ชมถ้าเบิ้ลคือ22กับ88เน้นก็คือเน้น
แต่ว่า FC เพิ่นทักมาน่ะเลขเพิ่นบ่ผิดจักเที่ยเพิ่นโทรมาบอก10คือ10หน่วยคือหน่วย
ครับ
เพิ่นได้มาตัวเดียวงวดนี้
85ป่ะปู
น่ะคู่เดียว
ตีกรอบให้นะปู
เพิ่นเล่นคู่เดียวงวดนี้เพิ่นโทรมาถามหลักหน่วยตัวไหนหลัก10 ตัวไหน
ครับ
เลยบอกว่า ถามเพิ่นมันว่า2มันบ่อยู่หลักหน่วยปูมันมี8หลัก 10
FC ผู้ใหญ่ใจดีมาปัวเพิ่นโทรมาบอก
บ่มันมี FC คนหนึ่งเพราะว่า
โอ้ ครับ
มันเป็น เพื่อนกันได้เลขมาจากทางในคือกัน
อ่ะเอา
งวดก้อนกับเขา44
ปูเขียนนี่ให้นะตีกรอบให้นะ85ตัวเดียวแม่นบ่
ฮะ
เพิ่นเน้น85ตัวเดียวแม่นบ่
เพิ่นซื้อเป็นหาตัวเดียว
เอาปูขีดให้นะนี่ขีด85ให้นะนี่
มาเขียนและขีดให้แล้วเลข
ขีดให้แล้วเอาท่านผู้ชม
เพิ่นซื้อตัวเดียวนี่
เพิ่นว่า 85ครับ
ว่าหันเพิ่นซื้อ79ตัวเดียว งวดก้อนเนี่ยเพิ่นซื้อ57ตัวเดียว
ครับผม
งวดนั้นเพิ่นซื้อ44ตัวเดียว
ครับ
เพิ่นถือคู่งวดแต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกว่า ปูเด่นตัวไหนของเลขเอามาแล้วนี่หลัก10ตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้มันบ่มี2เด้อปูหลักหน่วยมันมีเหลือคู่เดียว 85
85 เอาท่านผู้ชมนะครับ
อันละ เขาบ่ขายทำได้บัดนี้อยู่บ้านท่าบ่ขายเลยล่ะ84กับ85บ่เอาเลย
ครับเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
เขียนวันที่ให้แน่
อะปูเอา
วันที่1เนาะ
<laughs>
เดือนอะไรล่ะเดือนทอง
สองครับผม
กุมภา อ๋อ
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาสายของปูเพิ่นว่านะครับ85ตัวเดียว โอ้ปูเขียนกลับได้ความพี่น้อง <laughs> เอากราบขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับ
พิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมตัวเลขของปู่ 578 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ